บแล้วคนผลิตผลิตไม่ทันท่านผู้ชมผลิตไม่ได้ครับพวกนี้ก็ต้องเอายากันยุงมาสูบแทน
มาแม่น้อยอุดร Channel จะพาฟัง
อาจจะมีเสียงนะครับเดี๋ยวเขาก็มาเขาอยู่ไกลๆแต่ว่าเสียงก็ดังก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่าเสียงอาจจะรบกวน
เชฟยาวเชฟยันสะกิดข่าวด้วยกัน มาฟังเชฟยันเล่าข่าวด้วยกันนะคะ
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้นะครับเนาะ
แม่น้อยอุดร Channel ค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังนะครับทนายเกี่ยวกับ
มาฟังด้วยกันกับแม่น้อยอุดรนะคะ
ทนายเขาบอกว่าทนายชั่วว่าอย่างนั้นท่านผู้ชม <laughs> ทนายอ่านนี่ดูอยู่นะเนี่ย <laughs> มีรูปทนายอ่านอยู่บนหน้าปกเลยท่านผู้ชม <laughs> ยังไงก็ตามแต่มีทนายอ่านแน่นอนในคลิปนี้นะครับเนาะท่านผู้ชมที่เคารพครับนะครับก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกันเกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะครับเนาะเกิดมาก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะครับว่ายูทูบเบอร์นะครับจะเป็นไปได้ถึงขนาดนี้นะครับบางคนนะครับ หลงประเด็นคือหลงไปไกลนะครับหลงไปไกลมากท่านผู้ชมนะครับเนาะโงหัวไม่ขึ้นก็คืออะไรครับเป็นเรื่องเงินนะครับการว่าจ้างนะครับตอนนี้ระบาดมากนะครับว่าจ้างให้ยูทูบเบอร์นะครับ เงินนะครับมันคมแล้วก็มันก็หอมนะครับมันก็สามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ว่ามันซื้อความตายไม่ได้เท่านั้นนะครับเนาะนี่แหละครับก็คือคนที่อยู่สูงกว่านะครับจะมองเห็นคนที่อยู่ข้างล่างเยอะแยะมากมายก่ายกองนั่นก็ยกตัวอย่างนะครับมาอีกแล้วครับพี่พอนะครับเนาะที่อยู่ประเทศอเมริกานี่เขาก็ติดตามข่าวเรื่องกกอกเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับติดตามข่าวกกอกไม่พอนะครับติดตามทุกข่าวเลยนะครับแล้วก็ส่งเรื่องราวมาให้ผมฟังผมฟังแล้วผมเห็นนะครับผมเห็นแล้วผมก็มาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังว่าสิ่งที่แกพูดนะมันเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมเป็นเรื่องจริงนะครับหนึ่งแหละนะครับการว่าจ้างนะครับให้ยูทูบเบอร์ไปก่อเรื่องก่อราวอย่างนั้นมันก็มีนะครับสำหรับคนที่เห็นเงินแล้วก็ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองอันนี้ก็ขอยกตัวอย่างนะครับเนาะแล้วก็ พี่พอนะครับเขาบอกว่านะครับ ประชาชนนะครับคนรุ่นหลังให้ระมัดระวังนะครับ อย่าไปเลียนแบบนะครับไอ้พวกมิจฉาชีพพวกสวมหน้ากากนะครับแล้วก็พี่พอนะครับเขาบอกว่านะครับ
สวัสดีค่ะ แม่น้อยอุดร Channel
หากประเทศเรานะครับในเมืองไทยของเรานะครับ
จะพามาดูเชฟยันเล่าข่าวด้วยกันนะคะ
มีการลอกเลียนแบบนะครับ
อย่าลืมไปดูต้นฉบับของเขาด้วยนะคะ
อีหน้ากากมหันตภัยนะครับก็คือสวมหน้ากากของอีมหันตภัยท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เอาไปปล้น
มาดูข่าวเชฟยัน
เอาไปทำความชั่วความเลวระยำอะไรในประเทศเรานะครับ
สะกิดข่าวกับแม่น้อยค่ะมาดูด้วยกัน มา
แล้วอีหน้ากาก
ดูกับแม่น้อยอุดร Channel นะคะ
จะทำยังไงนะครับเพราะว่าตัวเองนะครับเขาเรียกว่าเป็นแม่พิมพ์ความชั่วนะครับทำให้ประชาชนคนรุ่นหลังนะครับมองเห็นว่าไอ้เนี่ยเวลามันใส่หน้ากากมันจะไปก่อกรรมทำเข็ญอะไรก็ไม่มีความผิดนะครับท่านผู้ชมเยาวชนคนรุ่นหลังก็เลยเห็นว่า มันทำได้เราก็ต้องทำได้ซึ่งทุกวันนี้นะครับเด็กกำลังรู้กำลังอยากเห็นอยากอะไรเนี่ยมันจดจำในสิ่งแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับบอกตัวเองว่าไม่มีใครทำเราได้หรอกเพราะว่าเราอยู่ในหน้ากากแม้แต่ตัวเราเรายังไม่รู้เลยเราเป็นใครแต่เราหาเงินได้ด้วยการสวมหน้ากากนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ประชาชนก็หลายท่านนะครับ ก็อย่าไปประพฤติปฏิบัติตามนี้นะครับ เพราะว่าบางคนนะครับ รู้หน้าไม่รู้ใจนะครับ สวมหน้ากากใส่กันก็มีนะครับ อันนี้ก็คือหน้ากากแบบสวมแบบเห็นๆนะครับท่านผู้ชมบางทีเนียนมากท่านผู้ชมทำเนียนมากจนเราไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นคนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมอ่ะสกิดอีหน้ากากมหันตภัยเสร็จแล้วนะครับ เรามาสกิดนะครับ สกิดข่าวนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือข่าวที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับท่านผู้ชมนะครับ เกิดขึ้นที่บ้านเรา ผมว่าหลายท่านคงได้ยินได้ฟังนะครับนอกช่องผมก็เคยเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ เกี่ยวกับนะครับ คนสวมหน้ากากเข้าหากันนะครับท่านผู้ชมก็คือต่างคนก็ต่างแผนนะครับท่านผู้ชมวางแผนกันมาเรียบร้อยนะครับ ว่ากูจะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ วางแผนนะครับก็คือ ท่านผู้ชมเห็นไหมในข่าวนะครับก็จะมีนักฟุตบอลนะครับท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
สโมสรดังๆจากต่างประเทศนะครับ เข้ามาเขาเรียกว่า
มาฟังเชฟยันเล่าข่าวด้วยกันนะคะ
เตะเขาเรียกว่าเตะอะไรเตะไม่เอาตังค์กันนะเตะไม่เอากันเดิมพันอ่ะ
แม่น้อยอุดรชาแนลจะพามาดูเชฟยันเล่าข่าวด้วยกันค่ะ
เขาเรียกอะไรสักอย่างนะท่านผู้ชมคือเตะ สมานสามัคคีกันอะไรประมาณนี้แหละนะครับเนาะแล้วก็ได้มาพักอยู่ที่
อย่าลืมไปดูต้นฉบับเชฟยันด้วยนะคะ เอาเนาะ